เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ครั้งแรกครั้งเดียวก้อนหินที่นกแต้แต้แวดมันหนุนอยู่เนี่ยสิเป็นของดีเป็นของมงคลพี่น้องเคยเห็นหางนกแต้แต้แวดบ่กำลังมานะครับกำลังมา นั่น สิ หยอดแบะลง <laughs> หน่อยนักหน่อยนา คนที่สิเห็น หางนกแต้แต้แวดหมอบแบบสนิทดินเลยนะครับ อีสานบ่เจ้ายังบ่ทันได้เห็นไข่ หรือสิเป็นไข่หรือสิเป็นโตบ่รู้นะพี่น้องเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิรอให้มัน ย้ายออกก่อนบินออกก่อนอีสานบ่เจ้าสิจังสิไปเบิ่งแดดมันร้อนมันก็สิเศร้าแฮบๆเนาะ <laughs> นี่คือวิถีของนกไอ้แต้แต้แวดนะครับ <laughs> ตาฮักนะครับตาฮักนกอันนี้แต่แวดแต่แวดนะนะมันไปแล้วพูน แล่นไปพูนล่ะ พูนล่ะกุ๊กจุ๊กกุ๊กจุ๊กไปพูนล่ะ <laughs> เดี๋ยวอีสานว่าเจ้าสิพาไปเบิ่งหลังของมันนะครับว่ามีโตหรือมีไข่นะครับนู่นบินไปแล้ว ผัวกับเมียโอ้มันอยู่กองขี่ควายพร้อมตัวนี้ <laughs> แม่นบ่พี่น้องนี่สามไข่เท่านั้นนะบ่บ่เกินนี่นะพี่น้องไข่นกแต้แต้แวดเนี่ยสิเป็นมีแค่สามไข่นะครับอันนี้ก็สิเป็น เศษดิน นะครับเป็นแค่เศษดินซื่อๆนะครับนี่ที่มันเอามา ทำเป็นลัง นะครับ อีสานพระเจ้าสิบ่แตะนะครับบ่แตะ ก็สิให้เบิ่งประมาณนี้นะครับก็สิมี เศษกาบไม้ แล้วก็ก้อนหินนิดๆน้อยๆนะครับนี่ นี่แหละไข่นกแต้แต้แวด นู่นบินแล้ว เจิดลง สวยงามบ่ล่ะครับสีลายๆการพางโตของ ไข่อันนี้มันดีมากเลยนะครับมันสิกลมกลืนไปกับพื้นดินนะครับ <laughs> แล้วการนอนของนกแต้แต้แวดนี่ก็สิถ้าเป็นลูกน้อยถ้าถ้ามัน ฟักออกมาแล้วนะพี่น้องเวลามันนอนมันสิเอาไก่ขาขานี่ซี่ฟ้าเลยเอาหัวนุนก้อนหิน ตามโบราณเพิ่นว่าถ้าผู้ใดได้ก้อนหินที่นกแต้แต้แวดมันหนุนอยู่เนี่ยสิเป็นของดีเป็นของมงคล ได้เฮ็ดหยังกะสิแบบจังใดโชคดีเจริญรุ่งเรืองนั่นนะอันนั้นคือตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าให้ฟังมานะครับเพราะว่านกแต้แต้แวดนี่ กะหาหลังมันยากอยู่เพราะว่ามันสิการพางโตมันก็สิดีแล้วการโฉบการหลอกของแม่มันนี่โอ้หลอกดีคักยังวะเดี๋ยวโฉบมานั่นโฉบมานี่ <laughs> แต่ว่าหายากนะครับเพราะว่ามันพางโตดีคือว่านั่นแหละนะครับหางมันเนี่ย ไข่มันเนี่ยนะครับ นี่โอ้สุดยอดอีหลีนะครับ กลมกลืนกับขี้ควายมากเลยนะครับ <laughs> คือบ่เบอมองบ่ออกนะครับ ถ้าบ่สังเกตอีหลีนะครับ เนี่ย นี่กองขี้ควาย นั่นก็สิเป็นไข่นกนะครับ อืมโอ้ <laughs> นี่แหละนี่แหละของหายาก แต่ว่าบ่แตะบ่หยังทั้งสิ้นนะครับเฮาสิปล่อยมันไว้จังซี่นะครับนี่เบิ่งแต่ความสวยงามมันก็พอนะครับเนาะ <laughs> นี่แหละ อืมสิใช้เวลาจากมือจังสิฟักนะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าฟักแล้วเป็นโต แล้วอีสานบ่เจ้าก็อยากมาเบิ่งมาเห็นคือกันนะครับ สิมาเอาของดีนะหน้าก้อนหินที่มัน ไอ้ลูกนกมันนอนหนุน หนุนแล้วก็สิเอาขาทั้งสองสองขานี่ซี่ขึ้นฟ้าเลยนะครับ เอาอยากอยากเอาไว้เป็นมงคลสนอกว่า <laughs> บ่เชื่อดอกแต่ว่าก็ก็ตามตำนานตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะพี่น้องอีสานบ่เจ้าก็บ่ได้ว่าลบหลู่อหย่างก็ฟังหูไว้หูเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เรื่องนกแต้แต้แวดนี่คือรังของมันน่ะนะ <laughs> เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ครั้งแรกครั้งเดียวนี่แหละนะครับ ที่อีสานพระเจ้าพ่อหังนกอันนี้นะครับ นี่มันสวยงามอีหลีนะครับให้เบิ้งบรรยากาศโดยรอบที่นกแต้แต้แวดมันทำรังนะครับ นี่มันก็สิเป็นลานกว้างแบบโป้งเลยแหละนะครับ นี่รังมันก็สิอยู่หม่องนี่แหละนะครับนี่ <laughs> อยู่หม่องกว้างๆลานเป็นลานจังซี่เลยนะครับ สุดยอดวะ